าวๆให้ฟังละกันว่ามีเลเซอร์อะไรที่รักษาฝ้ากระบ้าง บอกเลยจ้าว่าเจ็บมาเยอะจ้า เสียตังค์ทำมาเกือบทุกอย่างแล้วจ้า อย่างแรกก็ที่ฮิตๆกันคือ Q-Switch เนาะ Q-Switch Laser ก็คือมันจะมีสองแบบ Q-Switch คือยิงแบบ ยิงแบบไม่ตกสะเก็ดกับยิงแบบตกสะเก็ด ยิงแบบตกสะเก็ดก็คือการใช้ลำแสงที่ที่ที่มากกว่าปกติทำให้เกิดการไหม้ ทำให้ตกสะเก็ดหลังจากทำนะคะ แล้วก็ระหว่างรอให้ผิวตกสะเก็ดนี่คุณจะต้องทาครีมตามที่คุณหมอให้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วระหว่างที่ตกสะเก็ดถ้าผิวแบบว่าอ่อนแอมาก มันอาจจะแผลอาจจะไม่ตกสะเก็ดดี แล้วอาจจะทำให้ดำจากรอยที่ทำเลเซอร์ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะดำกว่าตัวฝ้ากระเดิมก็ได้นะคะ อย่างที่สองก็มีเลเซอร์ มี ไอ พี แอล มี มีเลเซอร์แสงสีเหลือง มีตัวใหม่ชื่ออะไรเนาะ อ่า นี่แหละ มันมีตัวใหม่ออกมาอีกเยอะแยะมากมายที่แบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องตกสะเก็ด แต่เห็นผลได้เร็วกว่า แต่ว่าราคาค่อนข้างโหดอยู่ จำชื่อไม่ได้ แต่เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ อ่ะ ก็มีประมาณนี้ การรักษาคือรักษาฝ้ารักษากระก็จะประมาณนี้ จริงๆแล้วโดยส่วนมากแล้วคุณหมอก็จะไม่แนะนำให้เลเซอร์เท่าไหร่หรอก ถ้า ถ้าเป็นฝ้านะ แต่กระเนี่ยสามารถเลเซอร์ได้ เพราะว่าฝ้ามันจะเป็นปื้น อาการการยิงฝ้ามันจะเป็นปื้น คุณหมอเขาก็แบบกลัวเราหลังจากรักษาแล้วเราดูแลตัวเองไม่ได้ดีเท่าไหร่อะค่ะ การรักษาฝ้าที่เป็นปื้นแล้วยิงที่เป็นปื้นเลยเนี่ย ถ้าคุณรักษาไม่ดีอะ มันดำกว่าปื้น ปื้นที่มันผิดปกติอีกนะ ดำจากแสงที่ ที่ทำการรักษาไปแล้วคุณแบบว่าดูแลผิวไม่ดีอะ คุณบำรุงไม่ดี คุณ คุณไม่ใช้ครีมที่คุณหมอให้อย่างเงี้ย อันนี้หนักกว่าอีก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่ามีตังค์ไปหาหมอแล้วก็จะหายได้นะฝ้ากระ มันคือวินัย มันคือการรักษาตัวเองหลังจากไปพบแพทย์มา มันคือการหลีกเลี่ยงแสงแดดเนาะ เอาทริคเทคนิคประมาณนี้มาบอกละกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า มีอะไรเทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับความสวยความงามแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ